สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของ drop down นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการทำ drop down อีกประเภทหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เราทำไป สองสาม แบบนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องเขียนสูตรให้ลึกลับซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็น list ของจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองกด drop down ลงมาทีนึงนะครับ ก็จะเป็นชื่อของ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ แล้วก็ ในช่อง Search เนี่ยเราก็สามารถ search ไปได้เลยนะครับ หากเราพิมพ์กอไก่ปุ๊บเขาก็จะขึ้นจังหวัดที่ประกอบไปด้วยกอไก่ขึ้นมานะครับ หอหีบปุ๊บก็จะขึ้นจังหวัดที่ประกอบไปด้วยหอหีบนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตรงด้านล่างที่เขียนคำว่า select multi item หากเราติ๊กเราก็สามารถเลือกทีเดียวหลาย ๆ จังหวัดได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะมาอธิบายกันวันนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลคอลัมน์ G ตรงนี้นะครับที่เป็นจังหวัดเนี่ยมาทำ drop down ข้อมูลอื่นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตลบ drop down ก่อนหน้านี้นะครับ ออกไปก่อนนะเพื่อนๆเราจะได้มาเริ่มกันใหม่ ทีนี้วิธีที่จะทำเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เราจะทำข้อมูลของคอลัมน์ G ที่เป็นจังหวัดมาทำเป็น drop down ใช่ไหม ให้เรากดคอลัมน์ G ทีหนึ่งครับ แล้วก็กดไปที่ insert แล้วก็กดไปที่ pivot ครับ เขาก็จะขึ้น pop up ที่เป็น create pivot table มานะครับอันแรกเดี๋ยวเขาจะบอกให้เราไปคลุมข้อมูลที่เรากำลังจะทำ pivot table นะครับ ซึ่งเราคลุมมาแล้วนะครับ ก็คือคอลัมน์ G ส่วนอันที่สองเนี่ยเขาจะถามว่าให้เราไปขึ้นตาราง pivot table อีกชีตหนึ่งไหม ก็คือขึ้นชีตใหม่ หรือยังจะอยู่ชีตเดิมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตติ๊กอันที่สองนะครับ เพราะว่าเราจะทำ pivot table ที่ชีตนี้แหละนะครับ กดไปที่ location ที่เราอยากจะทำนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดมาที่ ไอ สอง นะครับ กด enter ทีนึง แล้วก็กด enter อีกทีนึง ทีนี้เราก็จะได้ตาราง pivot table มาแล้วนะครับ ซึ่ง pivot table เขาก็จะขึ้นหน้าต่างของเขามานะครับ ทางด้านขวามือเป็น pivot table field นะครับ สิ่งที่เราทำต่อเนี่ยก็คือจะต้องลากจังหวัดเนี่ยลงมาไว้ตรงช่องฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ drop down list ที่เป็นชื่อจังหวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดขนาดมานิดนึงนะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองกด drop down ลงมาอีกทีนะครับ เราก็จะได้หน้าตา drop down ที่ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่ตาราง Pivot ทำให้เราเนี่ยก็คือเขาลบตัว duplicate ออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดกรุงเทพเนี่ยในคอลัมน์ G ที่เราไปเอาข้อมูลมาเนี่ยมันมีหลายกรุงเทพนะครับ เขาก็ลบให้มันเหลือแค่กรุงเทพเดียวนะครับ ข้อมูลที่เหลือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อจังหวัดเดี่ยวเพียวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกตะกี้ก็คือมันสามารถ search ได้นะครับ แล้วตรงด้านล่างหากเราติ๊ก multi item เนี่ยเราก็สามารถคลิกจังหวัดที่เราอยากจะได้ข้อมูลนะครับ แล้วก็กดโอเคครับเขาก็จะขึ้นเป็น multi item ซึ่งการทำ drop down จาก pivot table เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ไหนๆเราก็โหลดข้อมูลของผู้ติดเชื้อโควิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาวิเคราะห์โดยการใช้ pivot table เบื้องต้นนะครับทำยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ผมขออนุญาตลบอันเก่าออกก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราคุมไปแค่คอลัมน์ G ใช่ไหมครับ เราจะขออนุญาตคุมคอลัมน์ด้านบนตรงนี้ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็กด Shift Control แล้วก็กดลูกศรลงไปให้สุดครับ กดไปที่ Insert นะครับ แล้วก็ Pivot Table เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ตารางเราคุมมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ Pivot Table ในหน้านี้เลยนะครับ กดอันที่สอง แล้วก็กดเลือกตำแหน่งที่เราจะทำนะครับ กด Enter กด Enter ก็จะได้ตาราง Pivot Table อันที่สองขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาจังหวัดมาไว้ตรงฟิลเตอร์นะครับ แล้วผมก็จะขออนุญาตจัดตำแหน่งมันนิดนึง เราก็จะได้เหมือนข้อมูลเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมก็คือเรามีข้อมูลใน Table Field ตรงนี้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้อายุของผู้ติดเชื้อดูนะครับ ให้เราลากอายุมาวางตรง row นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลอายุนะครับของผู้ติดเชื้อตั้งแต่ หนึ่ง ขวบไปจนถึงอายุ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นอายุ สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มก็คือ เราอยากรู้ว่าคนที่อายุเท่านี้เนี่ยที่ติดโควิดมีกี่คนนะครับ โดยการที่เลือกข้อมูลเดิมอายุนะครับ เอามาวางที่ value นะครับ กดโอเค ทีนี้เราก็จะได้ผลผลรวมของอายุนะครับ ซึ่งมันยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนจาก sum เป็น count ก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็นจำนวนของคนจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ตรงนี้เป็นจำนวนนะครับ จะได้ไม่งง ตอนนี้เราก็จะได้จำนวนคนที่ถูกต้องแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีคนที่อายุ ห้า ขวบเนี่ยจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คนติดโควิดนะครับ ทีนี้มันอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแทรกเป็นกราฟนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าช่วงอายุไหนเนี่ยจะมีคนติดโควิดมากที่สุด ให้กดไปที่ insert แล้วก็ recommend chart นะครับ เราเลือกอันนี้เลยแล้วกันนะ กดโอเคเราก็จะได้เป็นกราฟขึ้นมาแล้วนะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ลบออกไปเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะ เราก็จะได้กราฟแล้วครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นอายุของผู้ติดเชื้อนะครับ มีตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นจำนวนของผู้ติดเชื้อนะครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย จากกราฟหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วนะครับว่าช่วงของอายุของคนที่ติดโควิดในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เนี่ย ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ เป็นกลุ่มของช่วงอายุที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นภาพรวมของทางประเทศนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเลือกเป็นรายจังหวัดดูนะครับ ผมขอเลือกกรุงเทพแล้วก็กดไปที่โอเคนะครับ กรุงเทพก็จะอีหลอบเดียวกันนะครับ คือช่วงอายุที่มีการติดเชื้อโควิดหนักๆเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบห้า นะครับ และช่วงที่ติดหนักๆจริงๆเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ นะ หรือเราอาจจะเลือกหลายๆจังหวัดดูนะครับ ก็คือมีกรุงเทพ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงขอนแก่น เราเลือก ห้า จังหวัดนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ เราก็จะได้ผู้ติดเชื้อในอีหลอบเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ในโซนที่ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบ เนี่ย เป็นช่วงอายุที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็คือคนวัยแรงงานนะครับอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยเป็นช่วงอายุที่มีการติดเชื้อมากที่สุดจากกราฟที่เราเห็นตอนนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ Pivot นะครับบวกกับกราฟนิดหน่อยนะครับซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายแค่เรื่อง drop down นะครับแต่ว่าวิธีการทำ drop down เนี่ยมันง่ายไปครับเรากดไม่กี่คลิกเองเมื่อกี้เราก็เลยเพิ่ม Pivot ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็การใช้กราฟเบื้องต้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเหมือนที่ทุกท่านเห็นวันนี้นะครับโอเคก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หากใครสงสัยมีคำถามหรือว่าอยากจะให้เราทำคลิปอะไรออกมาอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ